เป้าหมายหลังใหม่เชลซีเล็งดึงเบอร์เคมา มิลานพร้อมขายเลเอา สิงห์ลังเลปล่อยหรือเก็บเปโตรวิช สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีและข่าวดูการฟุตบอลแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่องบดินทร์มีเรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังมานะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ในทุกช่องทางของบดินทร์มีเรื่องเล่าใครยังไม่กด follow ใครไม่กดติดตามฝากกด follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคนแล้วก็ view product ข้างล่างนี้นะครับผมสินค้าในเต็มเลยนะมีทั้งเนี่ยเสื้อเออเสื้อจากวาลิสตัวนี้ชอบมากนะครับผมเดี๋ยวกดแปะไว้ให้ข้างล่างนะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างไปตามตามไปกดซื้อกันได้นะครับมา มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะไปเริ่มมาที่ข่าวของกองหลังก่อนแล้วกันนะคนนี้เนี่ยเป็นรายงานนะจากจารุก้าดิมาซิโอนะครับผมคนนี้เนี่ยคนในรูปชื่อว่าแซมเบอร์เคมานะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นกองหลังชาวดัตช์นะวัย ยี่สิบหก ปีเพิ่งย้ายนะครับผมมาร่วมทีมโบโลญญาได้ซีซั่นเดียวเท่านั้นเองนะดิมาซิโอเนี่ยบอกว่ายังไงเขาบอกว่าแมวมองของเชลซีเนี่ยได้ไปชมเกมที่โบโลญญาแข่งกับเอซีมิลานนะครับผมซึ่งได้จับตาดูคนในรูปนะแซมเบอร์เคมานะครับผมที่อินเตอร์มิลานนะครับผมยูเว่แล้วก็แอตมาดริดเนี่ยต่างก็ชื่นชอบอยู่ด้วย เชลซีเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับแซมบูเคมานะครับผมแต่ไม่ใช่สโมสรเดียวที่ให้ความสนใจกับเขาซึ่งตามที่รายงานไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับผมอินเตอร์มิลานยูเว่แล้วก็แอตมาดริดก็ได้ติดตามฟอร์มการเล่นของเขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะ คือกองหลังชาวดัตช์คนนี้นะย้ายมาจากอาเซตอักมานะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้ย้ายมาประมาณแปดล้านยูโรเนี่ย เจ็ดจุดเก้าแปด อะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย Transfer Market ตีมูลค่าขึ้นไปถึง ยี่สิบสอง ล้านยูโรเลยเหมือนกันนะแสดงว่าฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดอายุ ยี่สิบหก ปีก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะถ้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถือว่ายังได้อยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมจำชื่อแล้วกันแซมบูเคมานะครับผมคนนี้เนี่ยสุดท้ายจะได้ย้ายมาร่วมทีมเชลซีหรือเปล่านะครับผมคือผมไปหาชื่อมาแล้วอ่านฟังแบบบางคนก็ออกเสียงว่าโบยเคมาเบอร์เคมาบูเคมาอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันนะแต่อันนี้แหละเคมาเคมาตัวนี้นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะได้ย้ายมาที่เชลซีหรือเปล่านะครับ โอเคยังอยู่ในเกาโชเซเรียอานะครับผมแต่ไปพูดถึงตัวนี้หน่อยนะราฟาเอลเรอัลนะครับผมก็คนรายงานเนี่ยดานิเล่ลองโก้นะครับผมของเกาโชเมคาโต้นะฟังหูไว้หูไปก่อนก็ได้แต่น่าสนใจนิดนึงนะตรงที่ยังไงเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเชื่อมั่นในศักยภาพของเรอัลของเอซีมิลานนะและได้เริ่มติดต่อกันครั้งแรกกับคนใกล้ชิดของนักเตะแล้วนะมีความเป็นไปได้อย่างมากเลยที่เฟลิกซ์เนี่ยจะกลับมาที่เชลซีหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับผมซึ่งต้องรอดูก่อนนะครับผมว่าฮอร์เก้เมนเดสเนี่ยจะจัดการกับทั้งสองสโมสรให้บรรลุข้อตกลงกับเรอัลได้หรือเปล่าในตอนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยได้มีการสอบถามเบื้องต้นไปแล้วนะซึ่งต้องจับตาดูให้ดีเนื่องจากว่าเอซีมิลานเนี่ยไม่ได้มองว่าเรอัลเนี่ยเป็นนักเตะที่แตะต้องหรือขายไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะแม้ว่าจะมีค่าฉีกสัญญาเนี่ยที่เพิ่งต่อสัญญากันไปและค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านยูโรไงก็ตามมันน่าจะถูกลงกว่านี้อยู่แล้วนะครับผม คือเคยบอกไปแล้วนะว่าถ้าสมมุติว่า ชัวเฟลิกมิลานเนี่ยสนใจที่จะซื้อจริงๆผมว่าสามารถเอามาเล่นแร่แปรธาตุเป็นส่วนหนึ่งของดีลของเรอัลได้เหมือนกันค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านยูโรคือตอนนั้นเนี่ยมองว่าสำคัญมากๆจริงๆนะแล้วก็กันเหนียวไว้ตอนนั้นมัลดินี่เนี่ยก็ช่วยกันเซ็นสัญญาเองเลยแล้วก็เจ้าตัวนักเตะเองเนี่ยก็อยู่เพราะว่ามัลดินี่เนี่ยแหละแต่พอสุดท้ายเนี่ยมัลดินี่เนี่ยถูกปลดออกไปเนี่ยมันก็เลยเริ่มมีรอยร้าวนะครับผมไมค์เมยองก็เป็นกรณีคล้ายๆกันด้วยเหมือนกันนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูนะว่าสุดท้ายเนี่ยราฟาเอลเรอัลเนี่ยจะได้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมกับเชลซีหรือเปล่านะครับผมเอาจริงๆนะถ้าอย่างโรมาโน่มาดิมาซิโอมาแบบนี้น่าเชื่อได้มากขึ้นเยอะๆเลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นจับตาดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าราฟาเอลเรอัลจะได้มาบรรจบกันที่เชลซีจะเป็นปีกซ้ายคนใหม่ของเชลซีหรือเปล่ารอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคอ้าวส่วนข่าวต่อไปไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะครับผมยอเย่เปโตวิชนะอันนี้เนี่ยรายงานจากนิซ่าคีเซล่าของ บี บี ซี นะเมื่อวานเนี่ยบอกไปแล้วนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยรายงานจากนิซ่าคีเซล่าเองเนี่ยแหละบอกว่าเชลซีจะไม่เสริมผู้รักษาประตูแล้วนะเพราะอย่างที่บอกมีผู้รักษาประตูเยอะมากในทีมนะครับผมจะเปิดคลินิกฟุตบอลได้อยู่แล้วที่บอกไปเมื่อวานใช่ป่ะอ่ะทีนี้เนี่ยนิซ่าคีเซล่าของ บี บี ซี เนี่ยมีการบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่า แหล่งข่าวที่ซัลซ์บุกนะครับผมและแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดของเปโตรวิชเนี่ยเชื่อว่าการยืมตัวครั้งนี้เนี่ยมีผลลัพธ์ที่ดีนะและทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาการใช้เท้าได้นะซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดหายไปนะครับผมหลังจากที่อยู่กับ New England Revolution ใน Major League Soccer นะและก็ในฟุตบอลเซอร์เบียด้วยเหมือนกันเชลซีเนี่ยจับตาดูสถานการณ์ของผู้รักษาประตูคนนี้อยู่นะครับผมโดยวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นนะของเปโตรวิชนะกับ ที่ตอนที่ไปเล่นที่ซัลซ์บุกตอนนี้อย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนายด่านชาวเซอร์เบียเนี่ยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะครับผมในลีกเอิงนะภายใต้การคุมทีมของเรียมโรซิเนียที่ช่วยพัฒนาเกมในการเปิดบอลด้วยเท้านะจนกลายเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับผมฟอร์มการเล่นของเปโตรวิชเนี่ยอาจจะส่งผลต่อแผนการเสริมทัพของเชลซีในช่วงซัมเมอร์ด้วยเหมือนกันมีโอกาสมากนะที่เปโตรวิชเนี่ยจะกลับมาที่เชลซีหรือมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปที่สโมสรใหญ่สโมสรอื่นนะซึ่งแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดของเขาเนี่ยเชื่อว่าราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยอาจจะเพียงพอแล้วนะครับผมแม้ว่าอาจจะสูงเกินไปในมุมมองของสโมสรอื่นที่จะซื้อเข้ามาเพื่ออะไรที่จะยื่นเข้ามาเพื่อจะดึงตัวไปด้วยนะ อันจริงๆนะถ้าสมมติว่ามันพัฒนาฝีเท้าได้ดีนะผมคิดว่าน่าจะให้โอกาสนะอย่างน้อยนะมันอาจจะเป็นการแข่งขันระหว่างเปโตรวิช ฟิลิปยอร์เกนเซนแล้วก็ไมค์เพนเดอร์สู้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรเบิร์ตซันเชสไม่ไหวว่ะฟอร์มแกว่งมากๆเลยด้วยเหมือนกันนะอ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะผมคิดว่านะกลางสัปดาห์นี้ กลางสัปดาห์นี้พูดเรื่องอื่นไปก่อนนะสำหรับโรเบิร์ตซันเชสอาจจะได้ลงเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเอาเพราะฉะนั้นจับตาดูแล้วกันนะครับผมว่าอนาคตของเปโตรวิชเนี่ยแล้วก็ผู้รักษาประตูคนอื่นจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจริงๆ ทั่วทั่วโลกอยู่แล้วนะหมายถึงว่าเขาเรียกนะหลายๆสื่อก็น่าจะรายงานเรื่องนี้นะครับผมเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของโคเวนทรีตอนนี้ภายใต้คำคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมเพราะอะไร เพราะว่าจาก เก้า นัดหลังสุดนะครับผมที่แลมพาร์ดพาโคเวนทรีลงเล่นเนี่ยแลมพาร์ดเนี่ยพาทีมชนะไปถึง แปด เกมเลยนะครับผมอ่ะรายละเอียดว่ายังไงนะเขาบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยกำลังพิสูจน์ให้เห็นนะว่าเส้นทางการเป็นโค้ชของเขาเนี่ยยังไม่ได้สิ้นสุดลงนะแล้วก็ตำนานของเชลซีนะครับผมตอนนี้เนี่ยคุมโคเวนทรีอยู่นะคว้าชัย แปด จาก เก้า เกมในแชมเปี้ยนชิพนะนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งโดยแพ้แค่เกมเดียวนะครับผมต่อลีดส์ยูไนเต็ดเท่านั้นเองนะล่าสุดเนี่ยโคเวนทรีเนี่ยบุกชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ สอง ทำให้พุ่งจากอันดับ สิบเจ็ด เนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้า นะมีลุ้นพื้นที่เพย์ออฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเต็มตัวแล้วด้วยเหมือนกันก็อย่างที่บอก อันนี้ภาพจาก บี บี ซี นะก็เก้านัดหลังสุดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะแล้วก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเออตอนที่ก่อนจะมารับเนี่ยรับตำแหน่งเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด นะคนที่อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด แล้วก็ค่อยๆพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะก่อนหน้านี้เล่าให้ฟังไปแล้วว่าจากอันดับ สิบเจ็ด เนี่ยขึ้นมาอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดอันดับ แปด อันดับ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยแถวๆนี้นะครับผมแล้วห่างโซนพื้นที่เพย์ออฟเนี่ยแค่แต้มเดียวและตอนนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้า นะแล้วก็อยู่ในโซนเพย์ออฟเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันตอนนี้เนี่ยเหลืออีก สิบเจ็ด นัดในแชมเปี้ยนชิพนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าแลมพาร์ดจะพาบินขึ้นสูงไปถึงแค่ไหนนะอาจจะเหมือนแบบ ไม่น่าจะถึงแบบโอ้โหอันดับสองอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่าเกมมันก็มีเกมที่ยากอยู่ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าแลมพาร์ดเนี่ยจะพาทีมบินสูงไปถึงเพย์ออฟแล้วก็พาเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าเอาใจช่วยแลมพาร์ดไปด้วยกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับการเปลี่ยนกฎใหม่หน่อยนะจากในนี้นะครับผมในรูปนะ ไอ เอฟ เอ บี นะหรือย่อมาจาก The International Football Association Board นะครับผมหรือเรียกง่ายๆนะบอร์ดบริหารฟุตบอลนะครับผมมีการบอกว่ายังไงเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยืนยันแล้วนะครับผมว่าถ้าสมมุติว่าผู้รักษาประตูเนี่ยถือบอลในกรอบเขตโทษนานเกินแปดวิเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นจะเขาเรียกอะไรนะเป็นลูกโทษสองจังหวะใช่ป่ะแต่ทีนี้เขาบอกว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมกรรมการเนี่ยจะทำให้ทีมคู่แข่งเนี่ยได้เตะมุมแทนในทันทีนะนะซึ่งจะเริ่มใช้ในฤดูกาลหน้าด้วยเหมือนกัน คือ ไอ เอฟ เอ บี เนี่ย มีมีผลแค่ไหนนะครับผมก็คือ มีฟีฟ่าอยู่ในนั้นนะแล้วก็หลายๆองค์กรต่างๆเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยก็อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมุติว่า ออกกฎอะไรมาเนี่ยทุกคนเออขนาดทุกทีมในประเทศทุกอะไรทุกประเทศใช้คำนี้กันทุกประเทศทุกลีกทุกทุกกติกาอะไรเงี้ยมันจะอิงตามนี้หมดเลยนะครับผมก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะสำหรับ ไอ เอฟ เอ บี ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ากฎใหม่เนี่ยมันจะถูกใช้ในซีซั่นหน้าเนี่ยแล้วมันจะมีทีมไหนลั่นๆไปแบบแบบเกินแปดวิหรือเปล่าคือก่อนหน้านี้มันเป็นหกวินะถ้าหกวิมันจะกลายเป็นลูกโทษสองจังหวะตอนนี้แปดวิแล้วก็ถ้าสมมติเกินแปดวิจะได้เป็นเตะมุมนะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในซีซั่นหน้าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นไงคลิปวันนี้นะครับผมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะลองคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย